สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดเลขดังพารวย ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการแบ่งปันข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลหลายๆท่าน หลายๆสำนักที่ทางช่องนำมาฝากนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้พิจารณากัน เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคโดยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการแบ่งปันข้อมูลไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับรู้ชมก่อนการตัดสินใจ ที่จะนำไปใช้นะครับ ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามทุกๆสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดเลขดังพารวยกันอีกครั้งครับ ก่อนอื่นขอประทานอภัยกับท่านสมาชิกและผู้ติดตามช่องหวยเด็ดเลขดังพารวยอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ เมื่อ EP ที่ 9 แอดบอกไปว่าวันพุธที่ 14 จริงๆแล้วเป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาติดตามรับดูชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่แนวทางข้อมูลของ @K แล้วแต่ดวงนะครับ เป็นแนวทางของอาจารย์นิพนธ์นะครับ มาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับตั้งแต่เดือน 7 เลยนะครับ 2 งวดนี้ผ่านนะครับ เดือน 7 นะครับ แล้วก็มาเดือน 8 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ผ่านเช่นเดียวกัน รวมแล้ว 4 งวดนี้ผ่านทั้ง 4 งวดนะครับสำหรับ @K แล้วแต่ดวงหรืออาจารย์นิพนธ์นะครับแนวทางต่อมาครับเป็นแนวทางข้อมูลกันอีกชุดหนึ่งสำหรับแนวทาง @K แล้วแต่ดวงนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 นี่หลุดไปนะครับ1 เดือน 9 หลุดไป 16 เดือน 8 16 เดือน 9 ผ่านนะครับ แล้วก็ 1 เดือน 10 หลุดนะครับ มาดูแนวทางงวดประจำที่ 16 เดือน 10 ปี 68 การงวดนี้ให้เลขเด่น 0 กับ 3 มานะครับ จับคู่ชุด 2 ตัวได้มานะครับ ก็จะมี 78 76 17 88 79 และก็ 68 นะครับ เลขเด่นจะเป็น 0 กับ 3 ส่วนจะบนจะล่างนั้นอยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแอดจะพูดอยู่เสมอนะครับ ถ้าท่านอาจารย์ให้บนก็อย่าลืมกันล่างนะครับ ให้ล่างก็อย่าลืมกันบนนะครับ ทุกๆอาจารย์ที่แอดจะบอกอยู่เสมอนะครับ เรามาดูชุดเต็มครับสำหรับทาง 16 เดือน 10 ปี 68 อาจารย์นิพนธ์ @K และแต่ดวงก็ตามนี้เลยนะครับ ที่แอดบอกไปแล้วนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับให้ 0 กับ 3 มาจะบนจะล่างอยู่ที่ท่านนำไปใช้ครับ แล้วก็จับคู่ชุด 2 ตัวมาให้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับอาจารย์นิพนธ์ @K และแต่ดวง ต่อมาเป็นแนวทางดับ 10 บน ดับ 10 แล้วก็ดับหน่วยบนนะครับ แล้วก็เด่น 10 บน เด่นหน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ3ตัวบนงวดนี้นะครับหลัก 10 คือ 7 นะครับ3ตัวบนออก 9 7 8 นะครับหลัก 10 คือ 7 ผ่านนะครับ ส่วนหน่วยบนนั้นผ่านเช่นเดียวกัน เด่น 10 บนงวดนี้ผ่านครับ 7 อยู่หลัก 10 ครับหน่วยหลักหน่วยคือ 8 หลัก 10 คือ 7 หลักร้อยคือ 9 นะครับงวดนี้ผ่าน ส่วนหลักหน่วยบนก็ผ่านเช่นเดียวกันนะครับ หลักหน่วยบนผ่านนะครับ ส่วนการจับคู่นะครับชุด 2 ตัว 7 8 ก็เข้า 2 ตัวบนตรงๆนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา 1 เดือน 10 นะครับ มาดูทางงวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 กันบ้างนะครับ ดับ 10 บนก็ตามนี้เลยนะครับ0ถึง9ถึง9เลยนะครับ แล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับส่วนดับ10บนเด่น10บนนั้นให้5กับ6มาเด่นหน่วยบนให้4กับ8นะครับงวดนี้นะครับเด่น10บนให้5กับ6เด่นหน่วยบนให้4กับ8การจับคู่10หน่วยตรงครับมาดูกันงวดนี้ให้5 4 5 8 6 4และก็68นะครับก็อย่าลืมกันบนกันล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์นะครับตามด้วยนกนำโชคนะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับก็เข้า1หลุด1ส่วนงวดประจำที่16เดือน10นั้นให้มาแล้วนะครับก็ให้แนวทางมาครับมีเลขอะไรครับมี85นะครับ83 84 85นะครับ83 84 85ส่วนชุด3ตัวให้4 8 5มาบนล่างอยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะครับข้อมูลทุกๆข้อมูลล้วนแต่เป็นเพียงแนวทางโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจที่จะนำใช้ตามกันด้วยหนุ่มเหนือนะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับตามนี้เลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าเลขวิ่งครับ7กับ8นะครับ7กับ8เข้าส่วนในทางงวดประจำที่16เดือน10ปี8นั้นให้เลขวิ่งรูดนะครับให้6กับ7เลขวินมี6มี1มี3มี5มี7นะครับวิ่งรูดให้6กับ7บนล่างจัดไปแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับส่วนการจับคู่ชุด2ตัวมี6 1 6 3 6 5 7 1 7 3 7 5เน้นที่75นะครับส่วนชุด3ตัว7 6 1 1 7 5 3 7 5นะครับบนล่างอยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจโดยหนุ่มเหนือนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์ครับอาจารย์หนุ่มเหนือ ตามด้วยแอปประชากันบ้างนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ16กันยางวดนี้ผ่านครับเข้าหลัก10ของ3ตัวบนนะครับแล้วก็มา1ตุลางวดนี้ให้8มานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ16กันยาให้4ครับผ่านนะครับเข้าหลัก10ของ3ตัวบน1ตุลาครับที่ผ่านมานี้3ตัวออก9 7 8นะครับ2ตุลาออก7 7งวดนี้เข้าหลักหน่วยของ3ตัวบนนะครับก็เป็นแนวทางแอปประชานะครับ แนวทางงวดประจำวันที่16เดือนตุลาคมปี8งวดนี้ให้เด่น4มาบนล่างจัดไปนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างส่วนการจับคู่ชุด3ตัวให้2 4 7ชุด2ตัว4 7ครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับเป็นแนวทางแอปประชาก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ตามไปด้วยแนวทางแอดน้อยนะครับแอดน้อยก็มาพร้อมทางสถิติย้อนหลังครับ16เดือน9วันนี้3ตัวบนออก6 4 6นะครับ2ตัวล่าง58นะครับก็เข้าตัวโต๊ดครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ6ผ่านเช่นเดียวกันส่วนแนวทาง1เดือน10ครับผ่านเฉพาะเลข เด่น7นะครับ3ตัวบน9 7 8นะครับ2ตัวล่างออก7 7นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแนวทางงวดประจำที่16เดือน10มาแล้วครับให้เด่น5กับ6มานะครับให้เด่น5กับ6มาจับคู่ชุด2ตัวนะครับเด่น5กับ50 57 58 59เด่น6ก็60 64 65 68ชุด3ตัวนะครับให้6 5 7มาครับก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลนะครับ ตามด้วยแอปประกอบกันบ้างครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อย่างงวดล่าสุดครับเข้าเด่น7ครับใครวิ่ง7ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ใครวิ่ง7ครับให้6กับ7มาใครวิ่ง7ก็ผ่านทั้งบนทั้งล่างเพราะว่า3ตัวบนออก9 7 8 2ตัวล่างออก7 7นะครับ ส่วนในทางงวดประจำที่16เดือน10ปี8มาแล้วครับให้วิ่ง5กับ6นะครับบนล่างจัดไปจับคู่ชุด3ตัวมามี0 5 4 5 5 8 0 6 2 3 6 8ชุด2ตัวมี50 54 56 50 54 55นะครับ58 60 62 63 68นะครับเป็นแนวทางของแอปประกอบนะครับก็ชื่นชอบโดนใจถูกใจแนวทางข้อมูลของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูได้นะครับข้อมูลทุกๆข้อมูลล้วนแต่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชุดนี้เป็นแนวทางชุดเน้นนะครับ ชุดนี้แอดบอกไปแล้วนะครับดูชุดเน้นกันครับชุดเน้นของแอดประกอบก็ให้มาครับมีเลขอะไรครับชุด3ตัวให้0 5 4มาครับบนล่างจัดไปนะครับชุด2ตัว50 54และก็04นะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับเป็นแนวทางชุดเน้นนะครับ ของแอดประกอบเลขวิ่งให้5กับ6มาก็ขอขอบคุณสำหรับแอดประกอบนะครับ ตามกันด้วยแนวทางข้อมูลชุดนี้ครับของแอปปรีชากันบ้างนะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับงวดล่าสุดหลุดไปนะครับ1เดือน10นะครับ งวดนี้ครับ16เดือน10ให้วิ่งรูด5บนล่างจัดไปนะครับชุด3ตัว950 053 853 850 981 953ชุด2ตัวมี51 53 50 59 81 98 85 90และก็93ครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับ ตามต่อแนวทางข้อมูลชุดนี้นายหนุ่มนะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังประมาณ5งวดที่ผ่านมาครับก็ตามนี้เลยนะครับอย่างงวดล่าสุดครับเข้าเด่น9ในตำแหน่งหลักร้อยของ3ตัวบนครับ3ตัวบนออก9 7 8นะครับ2ตัวล่างออก7 7นะครับก็เข้า9ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ส่วนแนวทางงวดประจำที่16ตุลาปี68นั้นท่านอาจารย์ยังชอบ ได้9อยู่นะครับก็ให้9มาอีกเช่นเดิมจับคู่ชุด2ตัวมี92 95 57 07ชุดเน้นๆครับชุด2ตัวก็มี90กับ97นะครับชุด3ตัว097 297 597ครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทางของอาจารย์นายหนุ่มนะครับ ตามมาด้วยในทางข้อมูลต่อไปของแอดมิสเตอร์โจกันบ้างนะครับก็มาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับประมาณ ทั้งหมดเลยนะครับ5งวดนะครับ5งวด5งวดนี้ก็เข้า4หลุดเข้า2เข้า3ครับขอประทานอภัยเข้า3หลุด2นะครับงวดล่าสุดก็หลุดไปครับ1เดือน10นะครับ มาดูแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 ปี 68สำหรับชุดเต็มล่างนะครับชุดเต็มล่างของแอดโจนะครับให้ 57 58 59 50 66 67 68 69 75 76 77 78 84 85 86 87 93 94 95 และก็ 96 นะครับก็อย่าลืมกันบนด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับแต่ท่านอาจารย์จะเน้น2ตัวล่าง ส่วนท่านใดจะกันบนก็แล้วแต่นำไปพิจารณากันก็ขอขอบคุณสำหรับทางแอดโจครับชุดเต็มล่างนะครับ ตามมาต่อครับชุดของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันบ้างให้เลขเด่น4มานะครับวิ่งบนวิ่งล่างจัดไปนะครับชุด2ตัวก็ 4 1 4 2 4 5 4 6 และก็ 47 นะครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับโดยอาจารย์กรกาฬสินธุ์ขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ตามด้วยแอดนานะครับบนล่างจัดไปนะครับแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันครับให้เลขเด่นครับคือ0กับ1ให้0กับ1มานะครับท่านอาจารย์ไม่ได้บอกว่า เด่นบนหรือเด่นล่างนะครับก็แล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นนะครับให้0กับ1มาสำหรับ16 เดือน 10 ปี68ส่วนสถิติย้อนหลังครับตั้งแต่16 เดือน 7นะครับ1เดือน8ครับ16 เดือน 8นี่หลุดไปนะครับ1เดือน 9 ผ่านนะครับ16 เดือน 9 ผ่าน1เดือน 10 หลุดนะครับจากข้อมูลสถิติย้อนหลังทั้งหมดนี้นะครับประมาณ6งวดนะครับประมาณ6งวดก็หลุดไป2เข้า4ส่วน16 เดือน 10 นั้นให้เลขเด่นมาคือ0กับ1นะครับ0กับ1นะครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับ เรามาดูแนวทางข้อมูลของอาจารย์ครับเพิ่มเติมมาครับสายวิ่งนะครับสายวิ่งเด่นบนให้0กับ1อาจารย์บอกมาแล้วนะครับแล้วก็สายวิ่งให้เด่นบนนะครับ0ครับให้วิ่ง0สำหรับบนนะครับส่วนล่างให้วิ่ง8นะครับก็เป็นแนวทางของแอดนานะครับชุดนี้ เรามาดูกันอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้นะครับวิ่ง0นะครับบนนะครับสรุปบนนะครับให้วิ่ง0ชุด3ตัวให้097นะครับชุดรองให้095ส่วนคู่โต๊ดให้09 97และก็07นะครับก็แล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับแอดนา ตามด้วยอาจารย์ขุนเดชกันบ้างครับเป็นแนวทางเลขแต้มครับแต้มบนนะครับเด่นบนกับแต้มบนนะครับก็แต้ม6ครับ42กับ06นี้รวมแต้มแล้วจะได้6นะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย แต้ม7ก็เช่นเดียวกันครับ07นะครับรวมแต้มได้7นะครับ5กับ52 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ52รวมแต้มแล้วก็เป็น7เช่นเดียวกันนะครับก็8 9ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ตามนี้เลยสำหรับแนวทางอาจารย์ขุนเดชนะครับ ตามด้วยทางข้อมูลหนูแอดนอนหนูรู้เรื่องครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับประมาณ3งวดที่ผ่านมานะครับก็ตามนี้เลยนะครับงวดล่าสุดหลุดไปนะครับ1เดือน10ปี8นั้นหลุดไป ส่วนแนวทาง 16 เดือน 10 ปี 68 นั้นมาแล้วนะครับ ก็ให้แนวทางมานะครับ มีเลขอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับ เรามาดูชุด 2 ตัวก่อนนะครับ 2 ตัวท่านอาจารย์ให้มาครับมี 2 5 2 6 3 5 3 6 2 3 ส่วนท่านใดจะกันบนก็แล้วแต่นำไปพิจารณากันนะครับอาจจะพูดอยู่เสมอนะครับ ถ้าท่านอาจารย์ให้ล่างก็อย่าลืมกันบน ให้บนก็อย่าลืมกันบ้างกันล่างนะครับ ก็อยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ส่วนชุดเต็มชุด 3 ตัวมาแล้วนะครับ 693 593 592 692 583 683 763 แล้วก็682 นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็จะคล้ายๆกับมาตัวครากล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นแนวทางแอดนอนหนูรู้เรื่องนะครับ 16 เดือน 10 ปี 68 ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์นะครับ สำหรับชุดนี้มาแล้วนะครับสำหรับมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่านใดที่รอคอยก็มาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับ ประมาณ 8 งวดนะครับ 8 งวดนะครับ 8 งวดนี้นะครับ ผ่าน 7 นะครับ ผ่าน 7 หลุด 1 ครับ หลุดงวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ 3 ตัวออก 9 7 8 2 ตัวล่างออก 7 7 นะครับ รวมแล้วนะครับ 8 งวดหลุดไป เพียงงวดเดียวนะครับ คืองวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คือ 1 เดือน 10 ท่านสามารถจะนำไปวิ่งบนวิ่งล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันเลยนะครับ ท่านอาจารย์จะเน้นนะครับ ก็คือวิ่งบนวิ่งล่างนั่นเองนะครับ เรามาดูในทางงวดต่อมาครับ 16 เดือน 10 ปี 8 ซึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลออกตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ 16 เดือน 10 นี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีส้ม พื้นสีส้มเช่นเดียวกัน งวดนี้ไม่มีตัวเลขนะครับ ไม่มีชุด ชอบส่วนตัวครับ ชุด 3 ตัวไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ บนล่างให้ 2 กับ 3 มานะครับ ให้ 2 กับ 3 มานะครับ ท่านใดจะวิ่งบนวิ่งล่าง มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ 16 เดือน 10 ปี 68 ท่านใดที่รอคอยนะครับ ให้ 2 กับ 3 มานะครับ ก็อยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้พิจารณานะครับ เป็นแนวทางมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนชอบส่วนตัวไม่มีนะครับในวันนี้ท่านอาจารย์ไม่ได้ลงให้นะครับ ไม่ได้ลงให้นี่ครับชุดเต็มนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่รวมทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ 8 งวดหลุดเพียงงวดเดียวครับ งวดล่าสุดคือ 1 เดือน 10 นะครับ แล้วก็ 16 เดือน 10 ก็ตามนี้เลยนะครับ ให้ 3 กับ 2 มานะครับ ชอบส่วนตัวไม่มีนะครับ งวดนี้ท่านอาจารย์ไม่ได้ลงให้นะครับ ชอบส่วนตัวก็จะเป็นตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลครับมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ชุดนี้นะครับจะมีของ พี่หม่ำกับเซียนทัศาย ซึ่งแอดลงไปให้แล้วนะครับใน EP ที่ 9 นะครับ ก็พี่หม่ำก็ให้ 1 กับ 6 นะครับเซียนทัศายก็ให้เด่น 4 รอง 5 แล้วก็เป็นการจับคู่กันมานะครับ แล้วก็มีของมาตัวคร่าล้านเซ็นให้ 3 กับ 2 นะครับ จับคู่มาบนล่างก็ 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 2 3 2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6 4 5 4 6 และก็ 5 6 นะครับ ชุด 3 ตัวก็ 2 1 4 2 1 5 2 6 4 2 6 5 3 1 4 3 1 5 3 6 4 3 6 5 นะครับ ก็เป็นแนวทาง การจับคู่นะครับทั้ง 3 สูตรนะครับ3อาจารย์นี้นะครับ มีพี่มัมเซียนทัศาและก็มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ตัวเลขชุด 2 ตัวบนล่างมาแล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับก็อยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้พิจารณานะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับชุดนี้เป็นแนวทางของลุงนินนะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับอย่างงวดล่าสุดนี้ก็หลุดไปนะครับหลุดไป นะครับ แนวทางต่อมาครับมาดูลุงนินครับ16 เดือน 10 มาแล้วครับให้เลขเด่นนะครับ5 กับ 7 มานะครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับ เรามาดูแนวทางของลุงนินกันนะครับชุด 3 ตัว 275 075 675 ชุด 2 ตัวนะครับมี 25 38 68 72 75 และก็ 76 นะครับตามนี้เลยนะครับเลขเด่นจะเป็น 5 กับ 7 นะครับเน้นกันเบิ้ลครับ55 กับ 88 สำหรับลุงนินนะครับ16 เดือน 10 ปี 68 ก็ต้องขอขอบคุณ16 เดือนตุลาคม 2568 นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลครับลุงนินนะครับชุดนี้นะครับ ให้มาแล้วนะครับสาวลับนะครับสาวลับ ก็ให้มานะครับบนล่างนะครับให้แนวทางครับมี 61 63 65 67 นะครับกลับด้วยนะครับท่านอาจารย์บอกมาก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลครับชุดนี้มาดูกันนะครับราศีกุม ชุด 3 ตัวตรงโต๊ดนะครับก็แคปหน้าจอนะครับเก็บข้อมูลไว้ทบทวนกันดูได้สำหรับแนวทางชุดนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลนะครับขอขอบพระคุณสำหรับข้อมูลดีๆแนวทางดีๆของท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านขอขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องหวยเด็ดและดังพารวยนะครับก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์จงไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย จงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ16 เดือนตุลาคม 2568 ก็ขอให้ท่านจงโชคดีมีชัยโชคดีมีลาภถูกรางวัลกันนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่าน ฝากกดติดตามกดแชร์ช่องหวยเด็ดและดังพารวยเพื่อเป็นกำลังใจกับ SK นะครับพบกันใหม่ครั้งในคลิปหน้าและคลิปต่อไปชนะจนชนะใจชนะภัยชนะมารอุดมโชคอุดมราภอุดมทรัพย์บุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้องสวัสดีครับ